มูลนิธิเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ สภาลมหายใจเชียงใหม่ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ส่งมอบอุปกรณ์ดับไฟป่า หนุนเสริม 295 หมู่บ้าน ที่มีแผนงานป้องกันและจัดการไฟป่า ร่วมกันสร้างมิติใหม่ของการสู้ปัญหามลพิษ ให้ชุมชนมีความพร้อมก่อนเข้าสู่ฤดูแล้ง เน้นการป้องกันโดยชุมชนเป็นแกนที่ไม่ใช่แค่การไล่ดับไฟแบบเดิม เพื่อสนับสนุนการเตรียมการป้องกันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ปี 2564 โดยตั้งเป้าการลดการเผาจุดฮอตสปอตเพื่อให้ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้ลดลงไป โดยมีนายสมคิดปัญญาดีผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลทองดีเลิศประธานสภาลมหายใจเชียงใหม่ และนายไพรัตน์โตวิวัฒน์ประธานมูลนิธิเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ ร่วมกันส่งมอบอุปกรณ์สนับสนุนการเตรียมการป้องกันไฟป่า และประกาศแนวทางชุมชนเป็นแกน ซึ่งมีผู้แทนชุมชนจาก 35 ตำบลและ 1 พื้นที่เข้าร่วมรับมอบ นายชัชวาลทองดีเลิศประธานสภาลมหายใจเชียงใหม่กล่าวว่าการบริจาคและมอบอุปกรณ์ป้องกันดับไฟป่าในครั้งนี้ ถือเป็นมิติใหม่ที่จะต้องมีแผนและเป้าหมายจากชุมชนมาก่อน แล้วจึงมีการสนับสนุนโดยมาจากเงินบริจาคของประชาชนในปี 2563 ที่บริจาคผ่านสภาลมหายใจเชียงใหม่ในช่วงที่เกิดวิกฤตฝุ่นควัน ซึ่งปีที่ผ่านมาทางสภาลมหายใจเชียงใหม่ได้ส่งมอบอุปกรณ์จำนวนหนึ่งให้กับ 140 ชุมชนไปแล้ว1ครั้ง สำหรับการส่งมอบอุปกรณ์ในการดับไฟป่าในครั้งนี้ ประกอบไปด้วย เครื่องเป่าลม เครื่องพ่นน้ำ ถังฉีดน้ำ เครื่องตัดหญ้า เลื่อยยนต์ตัดไม้ ถัง200 ลิตร ไม้ตบไฟ คาดมือเสือ ไฟฉายคาดหัว กล้องส่องทางไกล และวิทยุสื่อสาร 120 เครื่อง รวมมูลค่ากว่า 2,300,000 บาท ซึ่งในปีนี้มอบให้ทั้งหมด 35 ตำบล 1 ผืนป่านำร่องดอยสุเทพ รวมจำนวน 295 หมู่บ้าน 40 ตำบล จาก 21 อำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นพนิวัฒน์ไกรฤกษ์รายงาน ตำรวจสภ.เมืองนครนายกรับแจ้งจากพลเมืองดีที่ขับรถผ่านจากแยกไฟแดงใจกลางเมืองนครนายกมุ่งหน้าไปทางวิทยาลัยเทคนิคตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบางจากโดยจากการตรวจสอบที่หน้าร้าน BP Art พบว่าที่ข้างถนนหน้าร้านมีผ้าสีขาวคล้ายกับผ้าห่อศพมีความสูงประมาณ 163 เซนติเมตรห่อม้วนแล้วมัดทั้งด้านหัวและท้ายวางพิงไว้กับเสาไฟฟ้าซึ่งมองไกลๆคล้ายกับผ้าห่อศพพิงอยู่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดดูพบว่าเป็นเศษขยะที่ทางร้าน BP Art ได้นำมาทิ้งไว้เพื่อรอรถของทางเทศบาลนครนายกมาเก็บเอาไป ทางด้านนางสาวอภิญญากลางประพันธ์อายุ 27 ปีซึ่งเป็นพนักงานร้าน BP Art เล่าว่าปกติจะเก็บกวาดเศษวัสดุภายในร้านทุกวันจากนั้นจะนำไปห่อกับไวนิลไปตั้งกองไว้ที่เสาไฟอยู่เป็นประจำเพื่อรอรถของทางเทศบาลมาเก็บเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลไม่ได้มาเก็บไปจึงเป็นเหตุให้พลเมืองดีมาพบเข้าและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดังกล่าว สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน นายสุทินโคตรพงษานายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีพร้อมนางสาววิไลวงศาโลจประธานสภาวัฒนธรรมของเทศบาลนำคณะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงพร้อมมอบผ้านวมเสื้อและของใช้ที่จำเป็นแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านทั้งนี้การเยี่ยมบ้านถือเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะพื้นที่หรือชุมชนเพราะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมส่วนใหญ่ให้การดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่มีภาวะป่วยติดเตียงติดบ้านขณะที่ประเทศไทยมีผู้สูงอายุมากกว่าวัยแรงงานหนุ่มสาว นอกจากจะช่วยให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงแล้วยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย สุภัทรวรสหวัฒน์รายงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหาดเล็กเข้าทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อประการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณหน้าด่านพรมแดนบ้านหาดเล็กซึ่งเป็นสถานที่หน่วยงานราชการที่มีประชาชนมาติดต่อการเดินทางเข้าออกผ่านช่องทางพรมแดนบ้านหาดเล็กเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ภายหลังคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศชายแดนบ้านหาดเล็กโดยนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้แถลงสรุปสถานการณ์หลังจากพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จำนวนหลายรายที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดตราดและมีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูงหลังจากในจังหวัดตราดได้ทำการรักษาจนหายหมดแล้วโดยทางเทศบาลตำบลหาดเล็กและอีกหลายหน่วยงานจึงช่วยกันระดมฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวถนนหน้าด่านพรมแดนบ้านหาดเล็กเป็นประจำทุกวันจันทร์เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน วิเชียร ว่องศรีรายงาน พลตรีไพศาลหนูสังผบชก.นราธิวาสเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการชุดเฉพาะกิจนราธิวาส 30 อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีที่ทางพันโททวีรัตน์เบญจาธิกุลผบชก.นราธิวาส 30 ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ขยายผลไปสู่ความเดือดร้อนของประชาชนตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา ซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีสามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ดีและประชาชนได้เสนอแนะให้เจ้าหน้าที่ทหารดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในการหาซื้อพืชผักและไข่เป็ดไข่ไก่ที่ทหารจำหน่ายกับพี่น้องประชาชนได้นำไปบริโภคในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังเป็นพืชผักปลอดสารพิษ โดยโครงการทหารพันธุ์ดีดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 ที่เชื้อไวรัสโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดในระลอกแรกและได้ทำการขยายพื้นที่เพิ่มเติมอีกรวมเป็นพื้นที่1ไร่โดยใช้พื้นที่รกร้างด้านหลังฐานในการสร้างโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ปีกทั้งเป็ดไข่ไก่ไข่รวมทั้งนกกระทาที่นำผลผลิตมาจำหน่ายกับพี่น้องประชาชนในราคาแผงละ70 บาทจนถึง80 บาทนอกจากนี้ยังได้นำไข่ไปฟักเมื่อครบกำหนดจะนำลูกเป็ดไข่และไก่ไข่ไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนได้นำไปเลี้ยงเมื่อเป็ดและไก่ออกไข่จะได้นำไปบริโภคในครัวเรือนซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือในระยะยาว นัวริซายายิริรายงาน